สวัสดีค่ะ ดีใจนะลูกเห็นตัวเองอยู่ในกล้องไอรินไอวาอันแน่ สวัสดีค่ะ น้องไอรินค่ะน้องไอวาค่ะ ฝาแฝดธรรมชาติ วันนี้จะกินอะไรคะเอาดูดน้ำได้เหรอลูก โอ้ยไอรินเก่ง
เอาปากมาเช็ดเสื้อเราเฉยเลย
เช็ดนี่ฮะไม่ยอมเช็ดให้หนูอ่ะแม่เอิญใช่ไหม
สะอาดเลย
ไปดูฮะวันนี้ น้องแฝดเขา จะกินอะไรวันนี้ อาหารว่าง สวัสดีค่ะยังไงสวัสดีค่ะพ่อแม่ยังไง
เดี๋ยวลูก ปิดก่อนปิดดีๆก่อน
สวัสดีค่ะยังไงคะ สวัสดีค่ะยังไงก่อน สวัสดีค่ะ สวยๆดีน้องไอริน พี่ไอวา นี่ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก่อน จะถ่ายคลิปพ่อพ่อแม่แม่ดู เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ไปดูกันนะครับว่า น้องแฝดเขาจะกินอาหารว่างอะไรวันนี้ ไปดูกันครับ แย่งกันลูกแย่งกัน
กล้วยทอด
ด้วยกันด้วยกัน
เอ้า
อย่าแย่งกันค่ะ ดินค่ะให้พี่วากินด้วย ไปชมกันครับ ว่าเขาจะกินอาหารว่างอะไรวันนี้ <laughs> ไปครับ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC พี่ไอวาแฝดผู้พี่ น้องไอรินแฝดผู้น้อง อันนี้แม่เอิญป้อนอะไรคะ ป้อนอะโวคาโดเหรอคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะโอ้ยอ้ำใหญ่เลย อร่อยเลยลูก ตายังไม่เคยกินนะลูกอะโวคาโดเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยกินหรอกรสชาติมันจืดตาเลยไม่ค่อยชอบ <laughs> ชอบตาเคยกินแต่หมักเล็บแมวรู้จักหมักเล็บแมวไหม หมักตะขบ
ยายกินแต่บักตะขบ
ตะขบอ่ะ ตะขบกับเล็บแมวอ่ะลูก นอนเพิ่งตื่น เปิดแอร์นอนเพิ่งตื่นไอวานอนกับตาพร ส่วนไอรินนอนกับยายวัน
แล้วก็หาของกิน
ห่มผ้า อากาศเย็นสบาย
ผ่าให้หนาหนานอน
จ้ะ
กินเอง
อ้ำ งำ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 อ้ำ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 จ้า
กรอบกรอบ
ไอริน ลินจ้า ไอริน แม่เอิญแม่เอิญ ป้อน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 นี่แหละ จ้า
เละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าจะให้มันกินเราต้องเอาของเราอ้าง
แค่นี้ก็อ้าปากไม่ไหว
บอก
อ้าไม่ทันเลยอ้าไม่ทัน
นี่
อร่อยอยู่นะแม่ชิมดูแล้ว
แม่เอิญเนี่ย
จับช้อนด้วย
โอ้จะหมดเลยนะเนี่ย
ฮะ
ก็เปียงอันนั้นแหละที่ อีกครึ่งนั้นแหละที่แม่กินเหลือน่ะใช่ไหม
กูซิมเบอร์มันอร่อยอยู่เด้มัน
เมื่อวานไม่ค่อย
อร่อยกว่าของเอิญซื้อมา
เมื่อวานยังไม่สุกดีเหรอลูกหนูไม่ชอบ วันนี้อ่ะ
วันนี้ไอวาก็กินเก่ง
วันนี้ ไอวากินเยอะด้วยโอ้ยบุญอ่ะ อ้าปากอย่างเดียวเลย
เคี้ยวเป็นนะเคี้ยวอยู่
ไอรินก็ชอบ
เปิดโปงทำไมล่ะ ลินบอกแล้วแล้วแล้ว
กินน้ำไหมลูกเอาน้ำไหมนะเติมน้ำหน่อยไหม
เดี๋ยวก่อน จะหมดแล้วเป็นให้เสร็จ
น้องแฝดเขากินอะโวคาโดกัน
พ่อแม่กินมาม่า
<laughs> ส่วนอาหารนู่นกินแซลมอนนู่นน่ะ
พ่อแม่กินมาม่าลูกกินแซลมอน
อ้าม
เคี้ยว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 
อ้าว
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายของตากับยาย ใกล้จะ8 เดือนแล้ว
อีกหน่อยฝึกกินเอง
เหรอคะ จับช้อนได้ยังอ่ะจะกินเองอ่ะลูก
อันนี้
จับ
คะ
ของเอิญไม่ได้ใส่เกลือ
เป็น
จับได้แต่ขวดนม
ไม่ได้ใส่เกลือ
อันนี้
ไปทอดแล้วใหม่
กรอบไหมเนี่ย
จับได้แต่ขวดนม
ช้อนหนูก็จับเป็น
<laughs> เห็นยายเหรอ
เนี่ยอย่าทอดเฟรนช์ฟรายลูก
ถูกไหม
ทอดให้แม่เอิญกับตาพรกับยายวัน
ทำดี
เก่งเก่งเก่ง ไอริน
ไม่งั้นเอิญก็มาเอาหม้อนี่
เคี้ยวมั่งสิลูก ที่ กลืนเข้าไปสิลูกนั่นแหละจ้า เก่งเก่ง
2 กิโลจะกินหมดอาทิตย์นึงเลยเนี่ย
ถึงอาทิตย์เลย
ชอบเลย
กลับไปนั่งดีๆนะ
กินเป็นเด็กๆนะนี่แน่
เอาอีกไหมคะ
เร็วๆๆคนอีกสองคำเนี่ย
อ้าวไอ้ว่า
อีกคนละสองคำเนี่ย
แม่เงินป้อนอีกแม่เงินป้อนอีก แม่เงินป้อนอีกอ้าม ไอ้ว่า อ้ำอ้ำอ้ำ
พอแล้วใช่ไหม
อ้ำลูกอ้ำ
ก็กรอบกว่ากวางด้วย
นิดเดียว เก่งจังเลยอ้าว ที่ปากเล็กหน่อยนึง ให้หมดลูก
อร่อยอ่ะงงอร่อยงงอร่อยงง
ดูไอรินเขานี่ หนึ่งสองสามแจ๊
เอ
แจ๊ แจ๊ไอรินแจ๊
อก็ดื่มไว้บ่เออ
เอาไว้อีกคำหนึ่ง เอาวะ แม่แม่แม่
น้ำของผู้ใหญ่อะ เอามาล่อร้านยายเขาก็ <laughs> คะ
วาย
<laughs>
วาย
ชอบใจชอบใจ อ้าวคนเหลือคนละคำคนละคำอ้ำห้มดแล้วเหรอ
หมดแล วโอ้เก่ง
ยำยัมมี่ยัมมี่
กลืนก่อนกลืนก่อน
กินน้ำลูกกินน้ำทีนี้กินน้ำ โอ้พี่ไอวาเก่งจังเลย
นี่หลอดดูดเอาหนู หลอดหนูไปไหน
ไอรินกินน้ำก่อนลูกลินเดี๋ยวเลย ล้างปากก่อนลูก จ้าแม่เอิญเอาอีกน้ำยังไม่อิ่มไอวา
เดี๋ยว
เอาสักครู่นะคะ
ความนี่นะ กินด้วยกินด้วยมาให้วากินด้วย เอา
บอซ่อนขวดมึงปาดปาดมึงปากไอรินเนี่ย
เดี๋ยวพาเสร็จแล้ว
คนต้องไปซื้อของ
เล่น <laughs> อย่าทำ
ไอริน <laughs> ไม่ยอมเช็ดปากไอรินเช็ดเสื้อแม่เอิญเลย เป็นไงสะอาดไหม สะอาดเลย
หลอดอยู่ไหนเนาะ ไปหาหลอดมาให้นะ
โหลดต้องให้มันล้างก่อนนะ
ดิใส่ละ
เจอกันคลิปหน้านะคะพ่อพ่อแม่แม่
ไม่ได้ใช้นาน
สวัสดีค่ะ 1 2 3
ต้องเอาหลอดนมนั้นหรือเปล่า
ไอริน
ให้มันอยู่
1 2 3แชะ
อุ้ย
ขอบคุณครับทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้ฝาแฝดไอรินไอวาด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
แต่เขาบอกว่า เอาแบบ หลอด ที่
หลอดนมน่ะ
เออ แต่นี่มันก็ดูดอยู่